ทรงสอนเฉพาะแต่เรื่องทุกข์กับความดับสนิทของทุกข์ ภิกขุทั้งหลายทั้งที่เรามีถ้อยคำอย่างนี้มีการกล่าวอย่างนี้ สมณะและพราหมณ์บางพวกยังกล่าวตู่เราด้วยคำเท็จเปล่าๆปลี้ๆไม่มีจริงให้เป็นจริงว่า พระสมณะโคดมเป็นคนจูงคนให้เดินผิดทางไปสู่ความฉิบหาย ย่อมบัญญัติลัทธิความสูญเปล่าความวินาศ ความไม่มีของสัตว์คนตัวตนเราเขาขึ้นสั่งสอนดังนี้ ภิกขุทั้งหลายสมณะและพราหมณ์บางพวกเหล่านั้นกล่าวตู่เราด้วยคำเท็จเปล่าๆปลี้ๆไม่มีจริงให้เป็นจริง โดยประการที่เราไม่ได้กล่าวหรือจะกล่าวอย่างนั้นก็หามิได้ ภิกขุทั้งหลายในกาลก่อนก็ตามในกาลบัดนี้ก็ตามเราบัญญัติสอนแต่เรื่องความทุกข์และความดับสนิทไม่มีเหลือของความทุกข์เท่านั้น ภิกขุทั้งหลายในการกล่าวแต่เรื่องความทุกข์และความดับสนิทไม่มีเหลือของความทุกข์เช่นนี้ แม้จะมีใครมาด่าว่าถากถางกระทบกระเทียบเสียดสี ตถาคตก็ไม่มีความขุ่นแค้นโกรธเคืองเดือดร้อนใจเพราะเหตุนั้นแต่ประการใด ภิกขุทั้งหลายในเรื่องเดียวกันนั้นเองแม้จะมีใครมาสักการะ เคารพสรรเสริญบูชา ตถาคตก็ไม่มีความรู้สึกเพลิดเพลินชื่นชมหรือเคลิ้มใจไปตาม ถ้ามีใครมาสักการะเคารพสรรเสริญบูชา ตถาคตย่อมมีความคิดอย่างนี้ว่า ก่อนหน้านี้เรามีความรู้สึกตัวทั่วถึงอย่างไร บัดนี้เราก็ต้องทำความรู้สึกตัวทั่วถึงอย่างนั้น ดังนี้